โอ้โห เฟรนช์ฟราย TORO FRIES ยาวมาก กรอบนอกนุ่มใน ซอสก็มีให้เลือกเยอะมาก มาทานของใหม่ต้อนรับวันตรุษจีนกัน ร้าน TORO FRIES อยู่ที่ไอคอนสยามชั้น 6 มีซอสให้เลือกเยอะมาก มีทั้งซอสมะเขือเทศ มายองเนสชีส ชีสต้มยำ ชีส spicy กิมจิ ชีสทรัฟเฟิล ชีสดั้งเดิม ชีส spicy ชีสข้าวโพด ชีสพิซซ่า ชีสหัวหอม ชีสวาซาบิ ชีสไข่เค็ม ชีสมันม่วง ชีส spicy แซ่บกินสูตร signature ของร้านนี้เลย มีซอสชีสดั้งเดิม ชีสหัวหอม ชีสต้มยำ ซอสเซตนี้จะไม่เลี่ยนมากนะคะ รสชาติตัดกันดี สามารถทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ อีกกล่องเป็นซอสชีสมันม่วง ซอสชีสทรัฟเฟิลและซอสชีส spicy กิมจิ รสชาติแปลกดีนะ ไม่เคยกินรสแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ชานมก็หอมหวานมากนะคะ ใครอยากกินเฟรนช์ฟรายยาวๆ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้ มาทานได้ที่ร้าน TORO FRIES อยู่ที่ไอคอนสยามชั้น 6 29 มกรานี้มีกิจกรรมแจกอั่งเปาลูกค้าเป็นจิหยกมงคลด้วยนะ กด save แล้วมาร่วมสนุกกันค่ะ